คุณออสมาทราบได้อย่างไรว่าตัวเองเป็นมะเร็งลำไส้
อ๋ออันนี้นะเดี๋ยวผมเล่าโดยย่อๆนะ ตามประวัติไอ้นี่ผมเป็น ท้องผูกเรื้อรังมาเป็น10 ปีแล้ว
ท้องผูก
ท้องผูกครับมีปัญหาเรื่องกับกระต่าย
ระยะเวลาขับถ่ายเป็นยังไงฮะ
โอ้โหจะลำบากนะบางทีก็นั่งเป็นครึ่งชั่วโมง
สัปดาห์หนึ่งถ่ายกี่ครั้ง
ก็มันลำบากอะนะสัปดาห์2-3 วันก็ทีนึงเนี่ยนะครับ
โอ้2-3 วันครั้งแต่เวลาถ่ายทีอยู่เป็นครึ่งชั่วโมง
ครับครับครับ ใช่ใช่ต้องใช้เวลา
แสดงว่ามีรู้ตัวเลยว่าพฤติกรรมเป็นคนที่บริโภค
มัน อ๋อ
หรือ
ผม
มีสาเหตุอื่น
ก็มัน บางครั้งเนี่ยผมคิดว่าเป็นปกตินะเพราะว่ามัน ผมชอบผมแก้ปัญหาโดยการ ทานอาหารอ่อนๆพวกผักพวกผลไม้
อืม
แล้วทานไม่มากนะ มันก็ช่วยได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกล้วยเนี่ยกล้วยน้ำว้าที่ผม
อ่า
เป็นประจำ
เนี่ยผลไม้ที่ดี
แล้วมันก็ช่วยได้
ตรวจพบเป็นมะเร็งลำไส้
ครับระยะหลังเนี่ยเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว
อืม
ปวดมาก
ครับ
ปวดที่ช่องท้องนี่ปวดถึงนั่นผมไปโรงพยาบาล ต่างจังหวัดที่หนองคายนะ
ครับ
2 ครั้งก็ไม่มีอะไรเขาก็ให้ยา แต่ว่าครั้งหลังสุดเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วเนี่ยนะ ประมาณวันที่13เนี่ย ดูเขาอยู่กรุงเทพผมก็บอกเขาบอกว่า ให้พ่อรีบมาเร็วมาโรงพยาบาล
อืม
ผมก็บินมาเลย ต้องผ่าตัดใหญ่ ผมรู้แค่นั้น ก็เลยเข้าผ่าตัดเลย
เออ
ในคืนวันนั้นอ่ะ
ครับ
ครับครับ จากตี 2 6 โมงเช้าออกมานะ
เข้าตี 2ออก6 โมงเช้า
ครับลำไส้ใหญ่
คุณหมอทำไงครับ
เขาก็ไม่รู้สึกตัวออกมาผมก็นั่นออกตอนหลังรู้เขาบอกว่าหมอเป็นครับครับครับ
ออกมาทราบทีหลัง แล้วตัดยังไงฮะคุณหมอบอกไหมตอนนั้น
โอ้โห ก็ มากเดี๋ยวนี้ผมยังใช้ถุง ทวารเทียมอยู่นะเนี่ยยังใส่อยู่ข้างนอกอยู่นี่เนี่ย
เออเออ
ยังใส่อยู่หมอบอกว่าอีกปี2 ปีถึงจะเอาเข้าข้างในผมว่าคงจะไม่นั่นนะ
คือพูดง่ายๆคุณหมอบอก ก็คือขอตัดลำไส้ใหญ่
เขาจะเชื่อมต่อเข้าไปข้างในอีกอะต้อง 2 ปีว่างั้น
อืม อ๋อก็ยังใช้ถุงลำไส้
ใช่นี่ถุงนี่นะใช่
มันเป็นอะไรฮะอาจารย์นะเป็น
ยังใช้แบ็กอยู่เป็นแป้นแป้นเป็น
คือเวลาผ่าตัดเสร็จเนี่ยเขามันมีแผลอยู่ใช่ไหมฮะเพราะเขาต้องต่อลำไส้
อืม ครับ
ตัดออกไปแล้วก็เอามาต่อเพราะฉะนั้นตอนนั้นเขายังจะไม่ให้เราขับถ่ายเราต้องขับถ่ายทางหน้าท้อง
ใช่ ครับครับหน้าท้องเลยผมแต่ผมทำเองได้นะ
อ๋อ คุณหมอบอกไหมครับว่าตัดไปเท่าไหร่ฮะ
โอ้โหก็ ไม่ ก็คงจะมากนะ
เห็นบอกเป็นคืบเลย
โอ้โหเป็นคือนี่จากใต้ลิ้นปี่มานี่มันก็เกือบ10 นิ้วอะนะ
นั่นคือรอยแผลผ่า
ครับโอ้โห
เอออ่ะ
ครับครับ
จริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยถ้าปกติแล้วการผ่าตัด ก็น่าจะ ไม่มีอะไรต่อเนื่องการฟื้นฟูร่างกายก็ปกติหรือเปล่าครับอาจารย์
ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะต้องfollow up คือหมายความว่าติดตามผลต่อไป
อืม
ครับ
ก็จะนัดไปดูไปเจาะเลือดตรวจไปดูแผลเป็นยังไงการทำงานของลำไส้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่า
อืม อืม อืม
หมอไม่ได้บอกว่าตัดออกกี่เซนกี่นิ้ว
ไม่ได้บอกนะครับไม่ได้
ไม่ได้บอก
แต่ว่าเขาหลังจากนั้นผ่าตัดได้ประมาณสัก2 เดือนเขานัดก็ไปดู
ครับ
ไปเช็คอีกทีนึง แล้วก็ที่เขาบอกว่า ตามที่นั่นดูหลังจากที่ ผ่าตัดมาแล้วเขาบอกว่าตับผมมีจุดอีกนะ2 จุดนะ
อ๋อยังมีค้างอยู่
มีอีกที่ตับอ่ะ2 จุด
มันคือมะเร็ง
ที่เขาสแกนไม่ใช่เขาบอกว่ามีจุด
อ๋อบอกว่าเป็นจุด
ใช่แล้วหมอเขาก็แนะนำบอกว่า จะให้ใช้อะไรเคมีบำบัด
อืม
แต่ผมปฏิเสธ ผมเนี่ย เดี๋ยวขอพูดอีกทีนึงเพราะว่าหลังจากออกโรงพยาบาลได้พักฟื้นอยู่เดือนหนึ่งผมก็กลับมาบ้านนะ
ครับ
กลับมาบ้านในอาทิตย์หนึ่งที่กรุงเทพ ลูกเขาไปเอามาไป search มาที่ไหนจากคอมพิวเตอร์อะไรบอกว่าเอา product นี่มาให้กินเอาผลิตภัณฑ์มาให้ผมผมก็ทานนั่นมาเลย บิม ไอ้
อืม
น้ำมังคุด juice
อืม
แล้วก็พวกแคปซูลปรากฏว่ามันดีขึ้นมากเลยสักเดือนหนึ่งนี่ ผมเคยร่วง เฮ้ยผม บางเดี๋ยวนี้ยาวเลยนะ
เออ
เสร็จแล้วออกจากโรงพยาบาลน้ำหนัก53เดี๋ยวนี้ผม65หลังจากใช้เวลา2 เดือนนี้นั่นนะใช้
คือหลังจากผ่าตัดแล้วเนี่ยฟื้นตัวได้
ใช่ฟื้นตัวเร็วมากเร็วมาก
เร็วเลยเหรอฮะ
เป็นที่เรียกว่า recover ได้
หมายถึงคุณออส
โอ้โห ไวมากเลย
ลุงออสนี่ทราบเลยเหรอครับว่าก่อนทานกับหลังทาน มันมีความแตกต่าง
อ๋อทราบสิครับเพราะว่าผมรู้ตัวผมดี เพราะว่า ทานพวกนี้ไปมันรู้สึกว่ามันสุขภาพมันดีขึ้นน่ะ
อืม
มันดีขึ้นน้ำหนักก็ขึ้นน่ะอะไรก็
เออเออโอ้โห
ใช่
ดูอาจารย์พิเชษค้อนเลยนะฮะ
ผมออกกำลังกายประจำ <laughs> อันนี้เป็นเรื่องจริง
เพราะว่านี่เขารุ่นราวคราวเดียวกันนะฮะ
เขา จะ
ผมนี่ผมประหลาดเลยนะเพื่อนๆเขานั่นเลยโอ้
ชักจะอิจฉา
<laughs>
หลายคนก็พูดอย่างนั้นนะ
อ่าฮะ
แล้วที่เป็นจุดกลับไปเช็คดูหรือเปล่าฮะ
ไปเช็คอีกครับไปเช็คอีกหมอก็ยังอยากจะให้ผมทำไอ้บำบัดด้วยเคมี
อืมเคมีบำบัด
บำบัด แต่นี่ครับที่ตับด้วย
อ๋อนี่ที่ตับ
ที่ตับสิ
อ๋อ
เสร็จแล้วหมอก็บอกไปครั้งที่สองก็บอกว่า โอเคผมไม่ทำแล้วนะผมไม่ใช่เคมีบำบัดนะ
อืม
เขาบอกว่าแต่ต้อง เขาแนะนำให้ผมไปเอ็กซเรย์มันจะลามถึงปอดอะ
อ๋ออ๋อ
ไปปอดอีก
เออ
สองครั้งที่สอง
คือพูดง่ายๆจากลำไส้ไปตับก็มี่แล้วจะไปที่ปอดก็ยังไม่รู้
ห่างกัน2 เดือน ใช ไปตับ ใช่ ที่ปอดยังไม่ แต่หมอเขาบอกว่าเขาเอาลุ่งเลือดไปตรวจเขาผมไปทั้ง3 ครั้งเลยนะ แต่ว่าครั้งหลังสุดเมื่อประมาณ มกรากุมภา
อืมปีนี้
ปีนี้สิไวๆนี้เองหมอเขาบอกว่าดีขึ้น ไม่ต้องไปทำก็ได้อะ
เออ
ไม่ต้องไปบำรุงบัตรอะไรผมก็ไม่ทำอยู่แล้วผมก็74 ปีแล้วป่วยก็ตาย ไม่ป่วยก็ตายรักษาป่วยรักษาหายก็ตายก็เลยทำใจด้วย
อืม
โอ้หมอเขาดีใจใหญ่
เออเออเออแต่ดูขฉับกระเฉงมาก
ใช่เขาจะว่าเฉียงเพราะว่าแต่ว่าผมต้องออกกำลังกายนะ ผมออกกำลังกายมาแต่หนุ่มนะโครงสร้างผมดีนะ
อืม อืม
การกินอาหารผมก็เลือกกินให้ถูกต้องนะ
อ่า
ไม่ใช่ว่ารับประทานพวกนี้มันจะช่วยเราได้เหมือนยาพิเศษอะไรแต่ส่วนนั้นมันก็มีส่วนน่ะแต่ว่าต้องช่วยตัวเองด้วย
อ่าโอเค
อารมณ์ด้วย
อ่า โอเค
อันนี้ประสบการณ์
อ่าฮะเนี่ยไม่ธรรมดานะฮะขอเสียงปรบมือให้กับลุงออสด้วยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ